สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และวันนี้นะครับเราก็กลับมาดู replay ของผมกันอีกแล้วนะ ก็จากที่ดูไปเนี่ย เอ่อครั้งนี้เนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สองเกมนะครับ ถ้ามีเวลาพอนะ คลิปนี้ก็จะยืดค่อนข้างยืดนิดนึงนะ เพราะอันนี้มีสองเกม เอ่อตัวที่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็จะมีทาคาซาโกะกับจินนะครับผมนะ แล้วก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไป เริ่มที่ทาคาซาโกะเลยนะครับผม ก็ จากที่คลิปก่อนนะครับ ก็เป็นทาคาซาโกะเช่นกันนะ ครั้งนี้นะครับ ทีมผมก็จะมีเป็นโคชิโนะ ทาคาซาโกะ แล้วก็ฟูจิมะ ทีมฝั่งตรงข้ามมีอาคางิ มีซากุระงิ แล้วก็มี คิโยตะนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเกมนี้จะมันขนาดไหน จะตึงเปี้ยเหมือนหนังกระติก ขนาดไหน ไปดูกัน ผม jump ball ครับ jump กับอาคางิ กอลิและกอและปะทะ jump ball กัน ผมเป็นฝั่งที่ jump ball ได้นะครับ ยังไงฟูจิมะ ฟูจิมะ fade ไปแล้ว ยังไง โอ้โห สวยงามมากครับลูกนี้ fade ไปนี่ไม่มีตัวประกบเลยนะครับ ตัวประกบนี่ปล่อยว่างเลย คิโยตะ โอ้จังหวะนี้ ทาคาซาโกะปล่อยของอีกแล้ว นี่คือการส่ง กอลิส่งให้กอและ ผมชอบมากๆ <laughs> อืม ดี อุ้ย กระโดดเร็วไปหน่อยนะลูกนี้ โอเค เรามาดูกัน นี่มีเปิดปิดปุ่มด้วย มา เรามาดูกันครับท่านผู้ชม ตอนนี้ดูแล้วฟูจิมะไปด้านข้าง ผมก็ยังสกรีนเล่นอยู่ วิ่งกลับเข้ามาไม่ทัน อันนี้ผมพลาดเองนะจริงๆ โอเค เรามาดูกันต่อ ยังไง ยังไงคิโยตะดัง อือหือบล็อกไม่ได้อีกแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกัน ผมก็สกรีนเล่นดังเดิมอีกแล้ว <laughs> สกรีนอยู่ได้ สกรีนทำไม วิ่งเข้าไปดิเฮ้ย ถามจริง ก็แบบคือแบบ วงในสองตัวนี่คือแบบผมเห็น ผมผมเห็นดาบร้องไห้เลย โอ้โห นี่นี่ตบไปเลย ตบไปไกลสู่ความเวิ้งว้าง ดังมาอย่างงี้แสกหน้า โอ้โห อะไรของคุณ นี่ แล้วก็ดังโชว์ไปเลยครับผม มา ต่อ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  นี่ซากุระงิเหนื่อยเลย เมื่อเกิดผมก็ขอบอลดังเดิม แล้วก็วิ่งกลับเข้าไปไม่ทัน โอเค เรามาดูกันต่อ เริ่มมาที่ฟูจิมะ ฟูจิมะส่งให้ ฟูจิมะส่งให้โคชิโนะ แดดแดดแดด ฟูจิมะส่งให้ผม เรียบร้อยครับ ดังลงไปแล้ว ชืบมาละมาจังหวะนี้ ยังไงยังไงเออเรียบร้อยเรียบร้อยใครบล็อกไม่รู้ น่าจะเป็นฝั่งฟูจิมะที่บล็อกได้นะไม่ก็โคชิโนะไม่รู้เลยแต่ผมไม่ได้บล็อกลูกนี้ โอเค ซากุระงิก็ layup สมัครเล่นลงไปครับ ผมก็สกรีนให้นะลูกนี้ สวยงามมากครับลงเป็นสองแต้มไปไม่ใช่สามแต้มอย่างน้อยก็ยังลงนะครับโอเค มาละ อืม เมื่อกี้ผมหลอกได้แล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมดูดูหลอด ดูหลอดไอ้นี่อยู่ ผมดูหลอดท่าไม้ตายอยู่ <laughs> โอเคแสดงว่าผมได้ลูกเมื่อกี้ ผมเป็นฝั่งได้เอง ชูมือแล้วส่งมาให้เฉยเลย ตอนนี้ผมก็มีท่าไม้ตายอยู่แล้วหนึ่งอันนะ ผมไม่รู้นะช่วงนี้เป็นไรเวลาคิโยตะกด dunk ผ่านบล็อกเนี่ยผมจะรู้สึกได้ว่าเขากำลังจะกดละแล้วผมก็จะกดกระโดดไปก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เขายังกดเขากดแล้วจริงๆแหละแล้วมันก็จะขึ้นว่า เอ่อ กระโดดบล็อกเร็วไป ลอง <laughs> เคยแต่กระโดดบล็อกช้าไปอันนี้กระโดดบล็อกเร็วไปอีก ร้องไห้ ให้ตายสิโมโต้เอ้ย rebound ไม่ได้อีกจังหวะนี้ยังไงโอ้โหสวยงามมากลูกนี้บล็อกได้ เป็นลูก play สำคัญเลยนะลูกนี้ไม่ลงครับอืม กำลังจะพูดยังไงยังไงยังไงแล้วนะมาลูกเมื่อกี้ ถ้าลงนี่คือแบบสุดยอดดูปุ๊บอืมบล็อกไม่ได้ลูกง่ายๆอย่างนี้โอ้โห เสียดายมากครับ ตอนนี้ stat ของผมก็มีเป็นอ่า point สี่ rebound สองบล็อกสอง assist หนึ่งนะครับ ลูกเมื่อกี้ฟูจิมะก็ชูตกลางว่างๆลงไปค่ะ คิโยตะเหมือนจะป้องกันไม่ค่อยดีนะ ยังไง ฟูจิมะเอายังไงล้มไปหนึ่งคน ชากาซาโกะผมผมส่งให้ผมส่งให้โคชิโนะโคชิโนะส่งให้ฟูจิมะฟูจิมะส่งให้ผม dunk ลงไปแล้วครับจังหวะนี้ มาดูกันต่อผมบอกเลยว่าเกมนี้ตึงมาก ตึงจริง นี่แล้วก็ยังไงยังไงยังไงโอ้โห บอกไม่ตายเว้ย สวยมากอันเนี้ยเป็น play ที่แบบพลิกประวัติหน้าประวัติศาสตร์ได้แล้วลูกนี้ก็เป็น play ที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ได้อีกลูกหนึ่งนะคะ นี่สามแต้ม ผมบอกเลยเมื่อกี้ dunk ไม้ตายคิโยตะเมื่อกี้เอาบอลได้ แล้วคือยังไงยังไงโคชิโนะสามแต้มแล้วนี่ก็ turnover ไปรัวๆผมก็ใช้ท่าไม้ตายไปเลยจังหวะนี้ไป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 วู้วู้วู้ โคชิโนะได้ใจโคชิโนะได้ใจไม่ได้บอลผมโดน block out อยู่ผมไม่เสี่ยงกระโดดดีกว่ามันเปลืองเวลา มาเลยมาเลยฟรูฟรูโอ้โหลูกนี้สวยมากครับฟูจิมะ เมื่อกี้ผมชูมือแล้วไอ้นี่ไม่ทันนะ ถือว่าฟูจิมะเขาแบบอืมเข้มนะฟูจิมะคนนี้เข้มมากๆเอาละครับยังไงเหลือสิบสองวิเราต้องปัดแล้วไหม จังหวะนี้ดังไปแล้วครับจังหวะนี้เหลือห้าวิเหลือห้าวินาทีเท่านั้น ไปเลยสุดยอดโอ้โห อีกสองแต้มลงไปครับ จังหวะนี้โคชิโนะยังไงยังไงชุดเลยไปเลยหมดเวลา โอ้โห มันมากฮะตานี้คือแบบตึงมากตานี้ถ้าผมบล็อกลูกนั้นไม่ได้ก็คงแบบ อ้อ อวยตัวเอง ผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าผมตอนเนี้ย ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเฮ้ยผมไม่ได้ดึงหน้าไม่ได้ดึงมันตึงเองอ้อ แล้วก็ไปดูเกมสองกันเลยครับผม เกมนี้ผมก็เล่นจินนะ ฝั่งผมก็มีทาคาซาโกะจินคิโอตะอีกฝั่งหนึ่งมีฟุกุดะมี อาคางิแล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือ ฟุกุดะแล้วก็คิโอตะเออ ก็คือจุนฟุกุดะแล้วก็คิโอตะนะครับไป จังหวะนี้ไม่มีใครกระโดดเลยครับแล้วก็จุนเป็นฝั่งที่จับบอลได้นะครับ เลลูกโด่งไปเลย จังหวะนี้ มาเรามาดูกันต่อ ยังไงผมเล่นยังไงตอนนี้ อ่าคิโอตะดังไปแล้ว ลูกนี้สวยมากเลยนะก็คือคิโอตะคนนี้ผมว่า ค่อนข้างช่ำนะเพราะว่าจากที่ดูแล้วเนี่ย เขายังไอ้นี่อยู่เลยอันนี้นะผมกระโดดเอาอกอกแนบเท้า เอาอกแนบเท้าคิโอตะไป turnover เลย <laughs> จังหวะนี้ผมก็ชนนะชนแล้วก็ไอ้นี่เลยโอเค ได้ไปแล้วครับ ทีมผมตอนนี้มีอยู่ที่สี่แต้มอีกทีมหนึ่งเป็นสองแต้มนะฮะอ่ะดู ของผมตอนนี้ stat ทุกอย่างยังเป็นศูนย์อยู่นะ แล้วก็มาดูกัน ตอนนี้ คิโอตะดูแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งหลอดนะคิโอตะฝั่งตรงข้ามแล้วก็ ทาคาซาโกะก็อยู่ประมาณครึ่งหลอดเหมือนกัน โอเคลูกเมื่อกี้ผมชูตสามแต้มลงไปแล้วนะโอเค สวยมาก ทาคาซาโกะลูกนี้ผมแบบชมเลยลูกนี้สวยจริงๆ แล้วลูกนี้ผมก็หาพื้นที่ว่างชูตลงไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ คือผมบอกเลยนะว่าคนที่เล่นจินต้องมีใจรักจริงๆแล้วก็ต้องมีทักษะการหาพื้นที่ว่างค่อนข้างมากเลยนะเพราะว่า คือจินเนี่ยผมจะบอกเลยว่าจินการรบกวน น้อยกว่ามิจจี้ด้วยซ้ำแล้วลูกเมื่อกี้จินเอ้ยลูกเมื่อกี้จุนก็กระโดดพืดไปครับผม กระโดดบล็อกวืดนะลูกเมื่อกี้ อ่ะเรามาดูกันต่อ คิโอตะยังไงยังไง จะส่งหรือไม่ เออผมบล็อกได้ผมบล็อกได้ลูกนี้ใช่ไหมเออใช่ผมบล็อกได้ลูกนี้ ไปโอ้โห คิโอตะเขาป้องกันค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็ทำให้แบบมันไอ้นี่ง่ายเกิน ลูกนี้ก็เข้าไปในเขตแล้วก็ลงไปอีกแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม มาวงผมอัพเป็นขั้นสองแล้ว บัฟพลัง รุ่ม โอ้โห ดังผ่านบล็อกจริงครับลูกนี้ เหมือนแบบกระโดดอ้อมได้แล้วก็มาดังอีกด้านหนึ่ง <laughs> อย่างฮา จังหวะนี้ยังไง นี่คิโอตะ ผมบอกเลยนะ เอาตามตรงนะ อย่า อย่าดราม่านะครับผม ก็คือผมจะบอกเลยว่าคิโอตะฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาป้องกันไม่ดี ไม่ดีจริงๆนะ โอ้โห อันนั้น อันนั้นคืออะไรครับ อันนั้นคือเสียไม้ตายไปแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม น่าจะเสียไม้ตายไปแล้ว ทาคาซาโกะของฝั่งเรา ขึ้นจอดำเมื่อกี้ นี่นี่ทาคาซาโกะผมก็บล็อกเป็น ไม่ใช่ผมคนเดียวที่บล็อกเป็น ลูกนี้ก็ กระโดดชูดฝืนๆไปหน่อยนะ ดู ฮึมโอ้โห ดังไม่ได้ลูกนี้ โอ้โห ยังไงคิโยตะไม้ตายมาแล้ว ผมไม้ตายยังไม่มา โอเค ชุดมุมสนามไปไม่ลงนะครับ ยังไม่ลง ยังไม่ลง เราก็มาดูกัน ชุบชุบเป็นไง โอ้โห โดนจุนบล็อกไปเขาเรียบร้อยเลย จังหวะนี้ผมได้ไม้ตายแล้ว โอ้โห กระเด็น กระเด็นแบบไกลมาก คิโยตะ นี่แบบ ไอ้นี่ทีหนึ่ง ดูครับท่านผู้ชม จังหวะนี้คือเสียดายจัดๆ โดนจุนไม้ตายเป็นเป็นที่เรียบร้อย <laughs> มาฮะ ก็มีใครสักคนเลลงไปแล้ว โอเค ส่งฉันพลาดเองไปก่อน ปุ๊บ เรียบร้อย เคียวตาฝั่งตรงข้ามดูสิ ยังไง ปุ้ง บล็อกไปเป็นที่เรียบร้อย ฝั่งผม ไป เคียวตะ ไปเลย อุ้ย โอ้โห ลงไปเลยครับ จังหวะนี้ ยังไง ยังไง เคียวตะ เอายังไง ชุบ อือหือ ถ้าบอกได้นี่หล่อเลย โอ้โห มาละ มาละ เคียวตะ เคียวตะ ไม้ตาย จูนบอกเอายังไง อยากบล็อกไหม อยากโดนไหม เออ จูนบอกบล็อกมาก็บล็อกกลับได้ ไม่มีใครโกง เออ ฮู้ ผมชอบจริงๆเลยอย่างนี้เนี่ย โอ้โห มาบล็อกไม่โดนครับ ผิดเอง บล็อกท่ายากได้ บล็อกท่าง่ายๆไม่ได้ ตลก ยังไงยึกไปยึกมาหลอกไปก็หลอกมาแล้วก็จุดพื้นที่โล่งไม่ลงไป เออทำไมไม่ลง ปกติจินชูดพื้นที่โล่งนี่แบบไม่ต้องลุ้นเลยนะว่ามันจะลงไม่ลงเนี่ย นี่ครับก็ฟุกุดะ layup ลูกโด่งไป ไปแล้ว ยังไงยึกไปเยอะยึกมาปรุ้มลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย มีวงอยู่สามวงตรงนี้ไม่รู้ไว้ทำอะไรเกะกะ โอ้โหกระเด็นเลยครับผมท่านผู้ชม ผมกระเด็นไปเลยเป็นที่เรียบร้อย จังหวะนี้ยึกไปยึกมาอีกรอบ สวยงามมากครับ ลูกนี้คือจ่ายสวยมากๆ กอและของเราก็ ดังลงมาเป็นที่เรียบร้อย ลูกนี้คือผมกระโดดกระโดดบล็อกไปครั้งหนึ่งแล้ววิ่งกลับมาไม่ทันนะ โอเค ไม่งั้นอาจจะบล็อกได้ แต่อาจจะบล็อกไม่ได้ก็ได้ ไม่มีใครรู้ ลูกนี้มาสองแต้มไม่ลง โอ้โห ทาคาซาโกะ กอและของเราไม่ rebound เลย ต้องจัดการหน่อยดิเพื่อน เอาให้ห่างเลยไหมสกอร์อะปรุ้ม เรียบร้อยครับ สามสิบสี่ต่อสามสิบ โอ้โห ไปเลย บล็อก ต้องบล็อกไหม อือหือบล็อกไม่โดน จังหวะนี้ผมทำยังไง ผมทำไง ผมมี ulti อยู่ ไม่โดนบล็อกใช่ไหม เออ จุนจับบอลวืส จุนจับบอลวืสกันเลยทีเดียว นะ สามเจ็ดต่อสามสอง จังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้โห สวยงามมาก ผมบอกเลยว่าสองตานี้เนี่ยคือสองตาที่แบบเป็นตาล่าสุดนะ คือผมเล่นออกมาแล้วแบบผลงานมันดี ผมก็เอามาอัดคลิปให้เพื่อนผู้ชมได้ดูกันเลยนะคะผม ก็ stat ของผมนะ พอยี่สิบสามเลยนะ คือสูงมากทำคนเดียวเนี่ย บล็อกไปสาม assist สาม แล้วก็เก็บ free ball ได้สองครั้ง ซึ่งที่ผมรางวัลที่ผมได้เนี่ยก็มีราชา shooter แล้วก็ยอดนักบล็อกนะ คือแบบผมงงใจมากเลยอะครับ ว่าทำไมจุนไม่ได้ยอดนักบล็อก คือเขาก็ได้เหมือนผมนะ เขาได้บล็อกเท่ากับผมเลย แต่ว่าเขาได้เป็นราชา rebound แทน โอเค ผมก็ได้บล็อกนะ ก็โอเค แต้มก็อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะ ได้ เอ็ม วี พี เอ่อ เราก็มาดูกัน ชึ่ม นี่ผมได้ เอ็ม วี พี สอง สองตานะ ที่ผมเอาให้ท่านผู้ชมดูไปเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชม อ่าผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยที่กำลังเล่นนะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนอะถ้าอยากเก่งอะฝึกซ้อมครับ มันจะเก่งขึ้นได้เอง ก็คือดูที่ตัวละครด้วยว่าคุณผู้ชมเนี่ยถนัดตัวไหนกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ